จะขายอีกสักเท่าไหร่มันก็ไม่มีวันที่จะทำให้ลูกสาวฉันอยู่สุขสบายได้หรอก แกใช้แค่20ก็พอจะมายืนให้ตัวเหม็นหอยทอดอยู่ทำไมไปกลับบ้าน น้ำหน้าอย่างพ่อค้าหอยทอดไม่มีปัญญาหาสินสอดมาให้แกหรอก
หอยทอดได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
อ้าววะ
เป็นไงบ้าง วันนี้ขายดีไหม
ก็เรื่อยๆเลยวะช่วงเช้าไม่ค่อยมีลูกค้าช่วงเย็นจะเยอะหน่อย
มา เดี๋ยววาช่วยขายดีกว่า ขายหมดไว เราก็จะได้กลับบ้านไว
ได้
ทำอะไรยายวา
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะแม่ แม่จะไปตลาดเหรอ
แม่ไม่ได้จะไปตลาดแต่แม่จะพาแกกลับบ้าน
เดี๋ยวให้วากลับพร้อมผมก็ได้ครับแม่อีกนิดเดียวก็จะขายหมดแล้ว
ไม่ได้กลับกับฉันนี่แหละจะมายืนให้ตัวเหม็นหอยทอดอยู่ทำไมไปกลับบ้าน
แม่กลับไปก่อนเลย เดี๋ยววาช่วยเดี่ยวขายของก่อน
เอ๊ะแม่บอกให้กลับก็กลับสิจะมายืนช่วยมันขายอยู่ทำไมใครไปใครมาเขาจะดูถูกเอาได้ ไปกลับบ้าน
ไม่แม่บอกไม่กลับ
บอกว่าให้กลับ
ไม่แม่
วา กลับไปกับแม่เถอะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ขายหมดแล้ว
ก็ได้ รีบกลับนะ
จ้ะ
เอาไป ชักช้าอยู่นั่นแหละ
เร็วแม่
แม่บอกแกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าออกไปช่วยมันขายของทำไมถึงไม่ฟังคำที่แม่พูดบ้าง
ทำไมล่ะคะแม่ วาก็แค่ไปช่วยเดี่ยวขายของเอง
คนรู้จักตั้งเยอะตั้งแยะไปยืนขายหอยทอดจนหน้ามันแบบนั้น คิดดูบ้างสิจะทำให้แม่อับอายขนาดไหน
ก็ไม่เห็นต้องอายใครเลยนี่คะ ใครจะคิดยังไงก็ช่างเขา เราก็ขายของของเราไป
จะไม่ให้คิดได้ยังไงในเมื่อแกเป็นลูกสาวแม่แต่อีแค่พ่อค้าหอยทอด ไม่มีปัญญาดูแลลูกสาวแม่ได้หรอก เลิกเลิกกับมันไปซะเถอะ
วาไม่เลิก เดี่ยวเป็นคนดี ขยันทำมาหากิน แล้วก็รักวาจริงๆ แม่ช่วยลองให้โอกาสเดี่ยว ได้ลองพิสูจน์ตัวเองก่อนสิคะ
ฟังนะ แกเป็นสาวโรงงานเงินเดือนก็เดือนชนเดือนแล้ว แกควรหาคนดีๆคนรวยๆมาช่วยแกจะได้ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้
แม่ เราคุยเรื่องนี้กันจบแล้วนะ วารักเดี่ยว แล้วเดี่ยวก็รักวา อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ
ยายวา
วาขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ยายวา ยายวา เดี๋ยวก่อนยายวา นี่ตาเดี่ยวฉันถามแกจริงๆเถอะ วันวันหนึ่งแกจะขายได้สักเท่าไหร่เชียวไอ้หอยทอดเนี่ย
ก็พอได้อยู่ครับ หากต้นทุนกำไรก็เหลือเยอะอยู่ครับ
เหรอแล้วอย่างนี้จะใช้เวลาสักกี่ปีถึงจะสร้างเนื้อสร้างตัวกันได้
ผมตั้งใจจะขายให้มากขึ้น ขยายเวลาเพิ่มเพื่อให้ได้กำไรมากกว่านี้ครับ
จะขายอีกสักเท่าไหร่มันก็ไม่มีวันที่จะทำให้ลูกสาวฉันอยู่สุขสบายได้หรอก
อะไรเหรอครับแม่
เงินไงเอามาสิ
ค่าอะไรเหรอครับ
ก็ค่าที่แกมาอยู่กินบ้านลูกสาวฉันไง
เออ
ไม่ต้องพูดมากเอามา
แม่
เอามานี่
แม่
เอา แกใช้แค่20ก็พอ อ้อ แล้วไปซักผ้าให้เยวาด้วยนะเต็มตะกร้าไปหมดแล้ว
ครับแม่
ทำตัวไม่มีประโยชน์ยายวาไม่น่าเอามาเป็นแฟนเลย
เดี๋ยว เอาผ้าวาไปซักทำไม วาว่าจะซักเมื่อเช้าอยู่
เดี๋ยวกลัววาจะเหนื่อย เดี๋ยวเลยซักให้วาน่ะ
วาก็ไม่อยากให้เดี่ยวเหนื่อยเหมือนกันนะ แค่นี้เดี่ยวก็เหนื่อยมากแล้ว
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่พรุ่งนี้รวยค่ะพรุ่งนี้รวย
เดี๋ยวลองซื้อสักใบสิเผื่อจะฟลุกได้
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวไม่เคยซื้อ
น่าเอาหน่อยนะ ไปเร็วลองดู ไปเร็ว
ก็ได้ก็ได้
ยายวา แม่บอกแกกี่ครั้งแล้วว่าไม่ต้องมาช่วยมันขาย คนผ่านไปผ่านมาเขาจะดูถูกเราได้
วาแค่มาช่วยเองแม่ใครจะว่ายังไงก็ช่างเขาสิ
ไม่ช่างแล้วดูสิมันมาอยู่กินกับแกงานแต่งก็ไม่ได้จัดสินสอดก็ไม่มี แกอยากเป็นขี้ปากชาวบ้านมากงั้นเหรอ
แต่หนูไม่สนใจนะแม่สร้างเนื้อสร้างตัวกันได้เมื่อไหร่ค่อยแต่งก็ได้
แกไม่สนแต่แม่สนแกควรจะหาคนที่แต่งงานได้ดีกว่านี้ น้ำหน้าอย่างพ่อค้าหอยทอดไม่มีปัญญาหาสินสอดมาให้แกหรอก ถ้ามันมีนะแม่จะไม่พูดอะไรเลยสักคำ
แม่
ฉันขอยื่นคำขาดนะ ถ้าแกหาสินสอดมาให้ลูกสาวฉันไม่ได้ แกก็เลิกไปฉันไม่ยอมยกลูกสาวให้แกฟรีๆหรอก
พอได้แล้วแม่
วา วากลับไปกับแม่เถอะ เดี๋ยวจะหาสินสอดมาให้วาให้ได้ เดี๋ยวสัญญา
แต่ว่า
กลับเถอะ เชื่อเดี๋ยวนะวา
ไป กลับบ้าน
แม่
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว ทำไมติดต่อไม่ได้เลยเนี่ย
เป็นไงล่ะแม่บอกแล้วว่ามันหามาไม่ได้หรอกป่านี้มันเพ่นหนีไปไหนต่อไหนแล้ว
นี่เดี๋ยว ทิ้งว่าไปแล้วจริงๆใช่ไหม
วา
เดี๋ยว
เดี๋ยวมีเงินมาขอวาแต่งงานแล้วนะ
ไหนละเงินของแก1,000 2,000ฉันไม่เอาหรอกนะ นี่ แกเอาเงินมาจากไหนเยอะขนาดนี้
นั่นสิเดียว
วาจำมันที่ซื้อลอตเตอรี่ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่ง2 ใบ
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
ใช่ครับ ผมเลยรีบมาขอวาแต่งงานครับแม่ ผมรักวาจริงๆนะครับ
เดียว
แม่ยอมแพ้แล้ว ที่ผ่านมาแม่ขอโทษนะลูกที่พูดจาดูถูกมาตลอด พวกหนูทั้งสองฝ่าฟันอุปสรรค ทำให้แม่รู้ว่า พวกหนูสามารถดูแลซึ่งกันและกันได้ แม่ตกลงให้พวกหนูแต่งงานกันได้จ้ะ
ขอบคุณครับแม่ ผมจะดูแลวาเป็นอย่างดีเลยครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ